กีตาร์สัญญาอ๋อมอรรคพันธ์ดูแลดาเรียแทนอ๋อมแน่นอน ล่าสุดออกมาเปิดใจให้สัมภาษณ์ถึงน้องชายคนสนิทอ๋อมอรรคพันธ์พระเอกผู้ล่วงลับ และพูดถึงดาเรียเซฟรุกน้องสะใภ้ที่คุณกีตาร์บอกรักและเอ็นดูเหมือนเดิม ถึงแม้ว่าอ๋อมจะไม่อยู่แล้ว ตอนนี้ไม่ฝันถึงอ๋อมแล้วกับดาเรีย เราเคยสัญญากับอ๋อมไว้ว่าจะดูแลเหมือนเดิม ถึงอ๋อมไม่อยู่แล้วก็ตาม ก็ยังเจอและพูดคุยกันเหมือนเดิม มีรายการก็พาน้องไปออกรายการบ้าง และดีใจที่เห็นดาเรียยังรักอ๋อมอรรคพันธ์เหมือนเดิม เห็นเวลาเขาโพสต์ ชื่นชมดาเรียเป็นเด็กน่ารักจิตใจดี ไปฟังเสียงของคุณกีตาร์พูดถึงดาเรียเซฟรุกกันค่ะ และพูดถึงอ๋อมอรรคพันธ์พระเอกผู้ล่วงลับ
คุณอ๋อมไม่ฝันถึงแล้วค่ะ แต่ก็ยังแบบรู้สึกว่าเขาก็ยังแบบอยู่ในหัวใจของเราตลอดเวลาเนอะเพราะว่าเราก็ยังอยู่กับคุณดาเรีย อ่าฮะตลอดเจอน้องตลอดแล้วก็ให้คำปรึกษาน้องตลอด อย่างคุณดาเรียก็มีอะไรที่เราสามารถ support น้องได้ อย่างเช่นแบบมีรายการ ก็คือสามารถชวนน้องไปทำงานบ้าง แล้วก็คุณดาเรียเขาตั้งใจที่จะอยู่ในประเทศไทยอยู่แล้วด้วยฉะนั้นอะไรที่เราสามารถช่วยเหลือ หรือ support น้องเขาได้ ตอนนี้เขาก็เรียนภาษาไทยเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วเขาก็แบบหาอาชีพให้น้องที่จะแบบดูแลตัวเองได้ มันไม่ใช่ว่าน้องของเราแบบไปแล้ว แล้วเราจะทิ้งเขาคือดาเรียเขาคือคนหนึ่งในครอบครัว แล้วเขาก็เป็นเด็กน่ารักน่ารักจริงๆนิสัยดีจริง ๆ แล้วเราก็สัญญากับน้องไว้แล้วว่าแบบวันหนึ่งถ้าน้องไป เราก็คงจะไม่ทิ้งดาเรียอย่างแน่นอน สภาพจิตใจน้องก็โอเคนะคะ เพราะว่ามัน คือไม่ใช่มันแค่ระยะเวลาหรอกค่ะ คือเขาผูกพันแล้วสิ่งที่ เขาเจอคุณอ๋อมแล้วเขาอยู่กับอ๋อมตลอดเวลาด้วยเขาบังเอิญเจอคุณอ๋อมตอนที่คุณอ๋อมป่วยพอดี ฉะนั้นระยะเวลาที่เขาอยู่กับคุณอ๋อมอะค่ะมันค่อนข้างที่จะผูกพันกันเยอะ น้องของเราอ่ะก็ยังอยู่ในหัวใจของเขาตลอดเวลา ยิ่งที่เขาโพสต์ได้ก็ยิ่งรู้สึกดีใจนะ ว่าน้องชายต้าก็ไม่ได้หายไปไหนจากใจเขาอันนี้รู้สึกดีใจจริง ๆ